ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Believe in Mind เรื่องของใจใครว่าไม่สำคัญ วันนี้เราอยากชวนคุยเรื่องใกล้ตัว แต่หลายคนอาจไม่ค่อยพูดถึงเท่าไหร่ เมื่อบ้านไม่เคยเป็น safe zone หลายคนเติบโตมาโดยไม่เคยได้รับการรับฟัง หรือความเข้าใจที่แท้จริง อารมณ์ของเราถูกมองข้าม แม้แต่จากคนที่เรียกว่าครอบครัว อย่างบางบ้าน เวลาที่ลูกเศร้าหรือเหนื่อย กลับได้คำตอบสั้นๆว่า เรื่องแค่นี้เองอย่าคิดมาก หรือพ่อแม่ลำบากกว่านี้ตั้งเยอะ แล้วลูกจะมาบ่นอะไร แทนที่จะได้รับคำว่า แม่เข้าใจนะ ลูกไหวหรือเปล่า เมื่อเป็นแบบนี้ เด็กจะค่อยๆเรียนรู้ว่า ความรู้สึกของตัวเองไม่สำคัญ โตขึ้นมาก็ไม่กล้าแสดงอารมณ์ ไม่กล้าขอความช่วยเหลือ และเริ่มสงสัยว่า เรามีสิทธิ์จะรู้สึกอะไรได้จริงๆไหม ในหลายครอบครัว ความรักมักเท่ากับความคาดหวัง พ่อแม่เชื่อว่าการผลักดันคือการปกป้อง คำสั่ง การเปรียบเทียบ และการตัดสิน ทำให้ลูกคิดว่าอารมณ์ตัวเองไม่มีค่า บางครั้งก็เป็นเพราะรุ่นพ่อแม่เติบโตมากับความเชื่อว่า เข้มแข็งคือดี พวกเขาไม่คุ้นเคยกับการสื่อสารเรื่องความรู้สึก ความหวังดีจึงถูกส่งไปในแบบที่ทำให้ลูกรู้สึกไม่ปลอดภัย ผลที่ตามมาก็คือ เด็กบางคนโตมาไม่ไว้ใจผู้อื่น ไม่มีความมั่นใจในตัวเอง หรือกลัวความขัดแย้งจนไม่กล้าเผชิญหน้า แล้วเราจะทำยังไงได้บ้าง เมื่อบ้านไม่ใช่ safe zone อย่างแรกเลยนะคะ ยอมรับความรู้สึกตัวเอง ว่าทุกความเจ็บปวดมีอยู่จริง และเรามีสิทธิ์ที่จะรู้สึกมัน เราสามารถสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้ตัวเองได้ ไม่ว่าจะเป็นการมีเพื่อนสนิท คนรัก หรือแม้กระทั่งมุมเล็กๆในบ้านที่ทำให้ใจสงบ ค่อยๆสื่อสารกับคนในครอบครัว ใช้ประโยค อธิบายความรู้สึก แทนที่จะขอโทษในทุกๆเรื่องเพื่อเลี่ยงการปะทะ และเลือกเวลาที่ทุกคนพร้อมฟัง หรือเราสามารถขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญได้ การไปพบที่ปรึกษาหรือนักจิตวิทยาไม่ใช่แปลว่าเราอ่อนแอ แต่คือการดูแลหัวใจตัวเอง หรือถ้าสำหรับบางคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ เราลองปรับนะคะ เริ่มจากฟังมากกว่าพูด ตั้งคำถามมากกว่าสั่ง เปิดโอกาสให้ลูกได้อธิบายและขอความช่วยเหลือ นี่คือจุดเริ่มต้นของบ้านที่ปลอดภัยจริงๆ ไม่มีครอบครัวไหนที่สมบูรณ์แบบ แต่ทุกคนควรมีสิทธิ์รู้สึกปลอดภัย แม้บ้านของคุณจะไม่ใช่ safe zone คุณก็สามารถสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้ตัวเองได้ เริ่มจากการฟังหัวใจตัวเอง และอยู่ใกล้คนที่รับฟังอย่างแท้จริง จำไว้เสมอความรู้สึกของคุณมีค่า และคำว่าบ้านอาจเป็นได้ทั้งสถานที่หรือผู้คน ที่ทำให้เราได้เป็นตัวเอง โดยไม่ต้องมีเงื่อนไขใดๆเลย ขอบคุณค่ะ